บทที่ ห้าสิบสาม ความอ่อนแอ เพราะเขากลัวและอ่อนแอนะสิ เลยทำให้พวกเขาส่วนใหญ่พลาดโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดาย เขาตอบ อะไรนะครับ มันเกี่ยวกับความอ่อนแอ และความกลัวอย่างไรครับ ผมถาม หากเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างด้วยตนเอง หรือต้องเดินทางไปไหนด้วยตนเอง โดยเฉพาะไปในที่ที่เธอไม่เคยไป เธอก็มักจะไม่มั่นใจ เธอจะเกิดความกังวลหรือความกลัว และส่งผลให้เธอขาดพลังอำนาจ หรือขาดความกล้าหาญในตนเอง ฉันขอยกตัวอย่างอย่างนี้ก็แล้วกัน สมมุติว่าเธอกำลังลอยคอ อยู่กลางแม่น้ำอันมืดมิด ถ้าเธอไม่รู้อะไรเลย เธอย่อมรู้สึกอ้างว้าง ไม่ปลอดภัยและแน่นอนที่สุด เธอกลัว ถ้าสมมติว่าที่ฝั่งมีคนอยู่สองคน กำลังหาวิธีที่จะช่วยเธออยู่ คนที่หนึ่งโยนห่วงยางเป่าลมให้เธอเกาะ พร้อมกับโยนเชือกอีกเส้นหนึ่งให้เธอจับ เพื่อที่เขาจะได้ลากเธอเข้าฝั่ง กับอีกคนหนึ่งตะโกนบอกเธอว่าให้พยายามตีขาสลับไปมา เพื่อพยุงตัวให้ลอยไว้ จากนั้นก็สอนให้เธอใช้กำลังแขนขาของตัวเอง พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งมาตามทิศทางที่เธอได้ยินเสียง เธอคิดว่าเธอจะเลือกวิธีการช่วยเหลือของใคร ผมก็ต้องเลือกห่วงยางกับเชือกสิครับ ผมตอบ ใช่แล้ว นี้คือพื้นฐานเรื่องความอ่อนแอที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน เพราะคนส่วนใหญ่จะเลือกรับการช่วยเหลือจากผู้อื่น มากกว่าจะเลือกช่วยตัวเอง เขาตอบ ในเมื่อมันสามารถทำให้ถึงฝั่งได้เหมือนกัน แล้วมันก็ง่ายและเร็วกว่าด้วย ซึ่งถ้าผมว่ายน้ำไม่เก่ง การจะมาฝึกว่ายน้ำในสถานการณ์แบบนั้น มันอาจจะไม่ทันการ หรือมีความเสี่ยงมากกว่าไหมครับ ผมแสดงความเห็น และนี่คือพื้นฐานเรื่องความอ่อนแอ เมื่อเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์แห่งความกลัว และกำลังแสวงหาวิธีที่จะออกจากความกลัวนั้น ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมองหาที่พึ่ง มองหาความช่วยเหลือก่อนเสมอ ที่จริงมนุษย์ทุกคน แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ก็มักจะเริ่มต้นด้วยการแสวงหาจากภายนอกก่อนเหมือนกัน เนื่องจากทุกคนยังอยู่ในความอ่อนแอ และความกลัวหรือความไม่รู้ และความรู้ที่พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องรู้ คือรู้ว่าเขาสามารถเข้าถึงการรู้นั้นได้ด้วยตนเอง นี่คือการรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นใคร มีศักยภาพมากขนาดไหน เพราะนี่คือกุญแจที่จะไขไปสู่ความรู้อีกมากมาย ซึ่งพระพุทธเจ้าของเธอเป็นผู้ค้นพบ ถึงแม้การรู้แบบนี้จะดูว่ามันง่าย แต่มันยากตรงที่การตัดสินใจเขาอธิบาย ตัดสินใจอะไรหรือครับ ผมถาม ตัดสินใจเลือกที่จะพึ่งศักยภาพของตนเอง เพราะโดยมากเธอจะเลือกความสะดวกสบาย โดยมีคนดึงเธอให้มาถึงฝั่ง เธอจึงขาดศักยภาพที่เป็นอำนาจจากภายในตนเอง หรือการรู้ด้วยตนเองนั้นไปเสีย ถ้าเธอไปถึงริมฝั่ง เธอจึงไม่สามารถปีนขึ้นฝั่งได้ เพราะนับจากนี้ทุกคนจะต้องเป็นผู้ที่ทำด้วยตัวเอง ไม่มีใครสามารถช่วยทำให้ใครได้ ทุกคนจะต้องขึ้นไปด้วยตนเองเท่านั้น ดังนั้น เมื่อเธอมาลอยคลออยู่ใกล้ฝั่งแล้ว หากเธอเคยชินกับการพึ่งพาใครสักคน และที่ผ่านมาเธอไม่มีพลังอำนาจในตนเองเลย เธอไม่มีประสบการณ์ในการว่ายน้ำ เธอไม่รู้จักการประยุกต์ ไม่รู้จักการใช้ปัญญาของตัวเอง โดยเฉพาะไม่มีความกล้าหาญที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตนเอง เธอก็จะไม่มีทักษะการฝ่าด่านสุดท้ายที่ยากและซับซ้อนนี้ไปได้ เขาอธิบาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ ผมถามต่อ เพราะเธอกลัว เธอจึงไร้อำนาจในตัวเอง เนื่องจากเหล่าผู้รู้ทั้งหลาย มักจะสร้างความกลัว และทำให้ต้องพึ่งพาพวกเขาไปตลอด ในอดีตมีผู้คนมากมาย ที่เคยมีประสบการณ์ การเข้าถึงสภาวะแห่งปัญญาแบบนี้มาแล้ว แต่พวกเขากลับบอกผู้คนว่ามันเป็นเรื่องยาก จะมีเฉพาะคนพิเศษเท่านั้นที่จะทำได้ และการเข้าถึงสภาวะแบบนั้นได้ จะต้องผ่านขั้นตอน ผ่านการฝึกฝน และผ่านกระบวนการสั่งสม มาหลายภพหลายชาติ โดยพวกเขาจะเลือกบอกแต่เฉพาะความรู้ มากกว่าวิธีการเข้าถึงความรู้ เนื่องจากมีวัตถุประสงค์สำคัญ นั่นคือต้องการให้ผู้คนมองว่า เขาคือคนพิเศษ เป็นคนสำคัญ เหนือกว่าหรือเก่งกว่าคนทั่วไป เพื่อจะให้คนอื่นเกิดความศรัทธาในตัวเขา และต้องพึ่งพาเขา ถึงแม้ว่าสัจธรรม หรือความรู้ต่างๆที่เขานำมาบอกนั้น จะเป็นความจริง แต่สิ่งที่เขาปกปิด คือวิธีการที่จะทำให้สามารถรู้ด้วยตนเอง ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ความลับนี้ถูกเปิดเผย ผู้คนก็จะรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใด เพราะแท้ที่จริงทุกคนมีสิทธิ์และมีศักยภาพที่จะเข้าถึงมันได้อย่างเท่าเทียมกัน ถ้าใครเกิดรู้ว่าสิ่งนั้นสามารถทำได้ด้วยตนเอง ใครๆก็สามารถทำได้ เขาก็จะหมดความสำคัญ และไม่มีความศรัทธาเขาอีกต่อไป เขาจะเลือกที่จะบอกเล่า เฉพาะความรู้ที่ตนเองได้มาจากสภาวะนั้น ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้มาแค่บางช่วงบางตอน พวกเขาจึงนำมาเขียนเป็นตำราหรือเป็นคัมภีร์ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ตอบสนองจุดอ่อนของคนส่วนใหญ่ได้ดี เพราะธรรมชาติของคนส่วนใหญ่มักต้องการความรู้ที่เป็นสูตรสำเร็จ เขาต้องการให้คนอื่นมาบอกเลยว่าคืออะไร โดยมีต้นเหตุมาจากความกลัวและความอ่อนแอที่ฉันบอกเธอไปแล้ว ท่านครับ ผมสงสัยครับ และทำไมพระพุทธเจ้าถึงสร้างศาสนาของพระองค์ เป็นแบบที่ท่านกำลังพูดมานี้ทั้งหมดล่ะครับ เช่นแต่งคัมภีร์เพื่อให้คนท่องจำ และโดยเฉพาะเรื่องการมีพระภิกษุสงฆ์เพื่อให้ผู้คนเคารพกราบไหว้และพึ่งพา ผมถาม สิ่งต่างๆที่เธอเห็นณปัจจุบันนี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้กำหนด และก็ไม่ใช่ความประสงค์ของพระพุทธเจ้า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายหลัง ซึ่งปัจจัยการเกิดของกระบวนการนี้ ล้วนมาจากพื้นฐานของความอ่อนแอ และความกลัวทั้งสิ้น ฉันขอเปิดเผย เรื่องที่เธอจำเป็นต้องรู้อีกเรื่องหนึ่ง คือพระพุทธเจ้ารู้ดีว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น หลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้ว เพราะเขารู้กลไกขั้นพื้นฐานเหล่านี้ดี เขาจึงมอบหมายให้พวกเธอมาทำหน้าที่แก้ไขความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นนี้ ณ เวลานี้ ท่านโพเชอธิบาย มอบหมายให้พวกผม หมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม เพราะผมไม่รู้ว่าไปรับการมอบหมายนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ฉันต้องพาเธอมารู้ มาเห็นเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เพราะต้องการให้เธอได้เข้าใจบทบาท และภารกิจของเธอ และเพื่อนๆของเธอ เพื่อให้เธอรู้เสียทีว่า แท้ที่จริงแล้วพวกเธอเป็นใคร และต้องทำอะไรเขาตอบ ท่านช่วยอธิบายรายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมร้องขอ ใจเย็นๆ เธอได้รู้แน่ เอาเป็นว่า ขอให้เธอรู้ไว้แค่ว่าคัมภีร์ที่ปรากฏในปัจจุบันนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนเขียนบันทึกด้วยตนเอง เพราะเวลานั้นเป็นเพียงการสนทนาระหว่างพระองค์กับผู้คน โดยมีเหล่าคนสนิท ผู้ติดตามร่วมฟังด้วยเท่านั้น ภายหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว จึงได้มีการเริ่มจดบันทึก โดยเป็นความประสงค์ของเหล่าพระราชา ที่เคารพและศรัทธาพระพุทธเจ้า ด้วยเกรงว่าข้อธรรมต่างๆ ที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ จะสูญหายไปตามกาลเวลา ซึ่งในช่วงต้นเป็นการบันทึกเพียงข้อธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญ เรื่องเล่าต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยเล่า และความเป็นมาเกี่ยวกับพุทธประวัติ ผู้ที่จดบันทึกนี้ก็คือเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้า ที่ได้ชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคล หรือเป็นพระอรหันต์แล้ว ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าความรู้ที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปี พราหมณ์บางคนได้เล็งเห็นว่าผู้คนให้ความศรัทธาพระสงฆ์ในพุทธศาสนามากกว่า พวกเขาจึงได้เข้ามาแฝงตัวในคราบของพระสงฆ์และได้นำจารีตแบบพราหมณ์มาปรับให้เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนทั่วไปได้เป็นอย่างดี นั่นคือการตอบสนองต่อความกลัวและความต้องการพึ่งพา หรือความอ่อนแอ จึงทำให้เกิดเป็นการแจกแจงข้อธรรม ออกมาเป็นหลักธรรมมากมาย เกิดเป็นหลักสูตรเพื่อให้เกิดระบบการเรียนการสอนแบบท่องจำ โดยเอาข้อธรรมที่พระพุทธองค์กล่าว มาตัดหรือตีความเรื่องการเข้าถึงพุทธะให้ผิดเพี้ยนไป มีทั้งแต่งแต้มเรื่องราวพุทธประวัติให้มีความวิจิตรพิสดาร เพื่อสร้างให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นคนวิเศษ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์ โดยเฉพาะเรื่องสุดท้าย คือเรื่องของสถานภาพของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเขาได้สร้างพระสงฆ์ให้กลายเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า โดยนำขนบธรรมเนียมแบบเดียวกับวิถีของพราหมณ์ที่เป็นตัวแทนของเทพเจ้ากลับมาใช้ ดังนั้นการเข้าพบพระสงฆ์จึงต้องหมอบกราบ ห้ามตำหนิติเตียนพระสงฆ์ ต้องให้ความเคารพศรัทธา ถึงแม้จะเห็นว่าเขามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต เพื่อลบล้างกฎเกณฑ์เหล่านี้ให้หมดไป เพราะพระองค์รู้ดีว่าทุกคนคือดวงวิญญาณที่มาจากจิตเดิมแท้ดวงเดียวกัน ทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกัน และที่สำคัญพระองค์รู้ดีว่าวิธีการเช่นนี้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงพุทธะในตนเอง หรือปัญญาจากจิตวิญญาณในตนเอง เพราะหากผู้คนให้ความศรัทธากับบุคคลอื่น หรือพึ่งพาสิ่งภายนอกไปเสียแล้ว โอกาสที่จะศรัทธาตนเอง และพึ่งพาตนเองก็ปิดลง เมื่อพราหมณ์เดียรถีย์เข้ามาแฝงตัวอยู่ในคราบของพระภิกษุสงฆ์มากขึ้นมากขึ้น นั้นเท่ากับพุทธศาสนาได้ถูกยึดคืนเป็นของพราหมณ์ไปโดยปริยาย